สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตนิดนึงนะครับ บรรยากาศเมื่อเช้านะครับเรามีการตัดไม้ชะมกนะครับแบบนู้นนะ ตรงนี้นะครับ กำหนดเส้นถนนแล้วก็เส้นของการทำแบบยกร่องนะครับ วันนี้นะครับผมก็พาทุกท่านมาดู บรรยากาศการยกร่องนะครับ ก็คือแปลงนี้นะครับถนนเนี่ยเดี๋ยวจะตัดตรงกลางนะครับเพราะซ้ายขวาจะมีการยกร่องนะครับ ให้ดูบรรยากาศการยกร่อง สวนทุเรียน สาธิตนะครับแปลงที่3ของสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับป้าตุ้ยยืนอยู่ทางนั้นนะครับ ดูต้นอยู่นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับแบบนี้นะผมไปดูบรรยากาศไกลๆแบบนี้นะครับ สวยงามนะสวยงามนะครับ บรรยากาศทำงานนะครับก็เดี๋ยวทางรถนะครับก็จะมีการ นี่ให้ดู อันนี้คือยกร่องฟู่นะครับเดี๋ยวนี้นะ ยกขึ้นไปแล้วนะครับยกขึ้นไปแล้วให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะ เดี๋ยวพาเดินดูนิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับทุกท่าน จะขึ้นได้ไหมสูงเหมือนกันนะครับ แปลงนี้ค่อนข้างจะยกร่องสูงนะครับ ให้ดูนะครับก็เดี๋ยวจะมี ยาวไปถึง ตรงสระน้ำที่เราขุดไว้เลยนะครับอันนี้แค่ครึ่งเดียวนะ เดี๋ยวมีอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ประมาณสัก10 ไร่ได้นะครับกับแปลงสาธิตนี้ก็เดี๋ยว คอยอัปเดตให้กับเพื่อนสมาชิกเราดูกันนี่นะครับ ทุกท่านก็จะเห็นถึง ขนาดของร่องมันนะครับนี่ให้ดูไกลๆไปนี้นะครับ ที่เรายกไว้ให้กับ สวนทุเรียนของแปลงนี้นะครับ วันนี้เราอัปเดตให้ทุกท่านดูว่ามันเป็นยังไงนะผมพาเดินดูนิดนึงนะ ค่อนข้างจะเดินยากนิดนึง มีแมคโครกำลังขุดอยู่นะครับ ผมขออนุญาตพูดดังๆใกล้ๆกล้องนิดนึงนะครับเพราะว่ารถแมคโครค่อนข้างจะดังนะครับ ประตูอยู่ด้านหน้าพอดี นี่นะครับ ให้ดูแบบนี้นะบรรยากาศ เมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าเรามีการทำร่องถนนตรงนี้ด้วยนะครับ ผมขออนุญาตปรับกล้องนิดหนึ่ง ตรงนี้นะครับร่องถนน ก็มีกำหนดเส้นถนนทางรถเข้านะครับ ก็เดี๋ยวรถเข้าจากด้านนี้นะเข้ามาด้านนี้นะครับ เมื่อเช้าเราก็มีการ กำหนดเส้นขอบเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีการ ปักเส้นถนนยาวไปโน่นนะครับเดี๋ยวนี้คือเราจะเป็นตรงกลางจะเป็นเส้นถนนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ฝั่งหนึ่งก็จะมียกร่อง แบบนี้ยกร่องแบบนี้ยกร่องฟู่แบบนี้ครับ ยาวไปถึงด้านหลังนู่นเลยนะครับด้านหลังก็มีสระน้ำอยู่แล้วนะครับที่เราขุดไว้นะ ตอนนี้มาแค่ฝั่งเดียว เดี๋ยวยาวไปถึงนู่นนะครับแค่ฝั่งเดียว ยาวไปถึงนู่น แล้วเดี๋ยวตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับแปลงนี้ก็จะสามารถปลูกทุเรียนได้เยอะนะครับป้าตุ้ยแปลงนี้ประมาณสักได้สักกี่ไร่กี่ต้นครับ คร่าวๆก่อนนะคร่าวๆก่อนยังไม่ได้ปักชะมกนับอีกทีหนึ่งนะครับ
อันนี้ก็อยู่ประมาณ ถ้าหลุมละ1อะนะมันก็250
หลุมละ1ก็ 250ต้น
250
แต่ดูก็จะปลูกต้นคู่หรือเปล่านะ
แต่ ถ้าคู่ก็ได้หลักพันเอ้ยละ500
500นะครับ
500
ถ้าปลูกต้นคู่แปลงนี้เราอาจจะปลูกถึง500ต้นในพื้นที่10 ไร่
อันนี้ตีต่ำนะ
ตีต่ำตีต่ำ
แต่ปลูกจริงๆมันจะได้มากกว่านี้
ครับ
เพราะเรามัน9คูณ7
9คูณ7
ก็เพิ่ม
แปลงนี้คือ9คูณ7 9คูณ7นะครับ นี่นะครับให้ดูบรรยากาศแบบนี้นะครับทุกท่าน ใครที่สนใจปลูกทุเรียนแล้วอยากจะรู้ว่าทำยังไงนะครับแปลงนี้เราทำให้ดูกันอีกแล้วนะครับ เราทำให้ดูกันอีกแล้ว
แล้วนะ
เนี่ยนะครับ
ลงทุนอีกแล้วนะทำตามนะคะ ทำตามยังไงเราต้องพรวนดินขึ้น
ครับ
พอใจยกล่องคุณก็ดูตามคลิปนี้
ครับ
แล้วคลิปที่ยกโหดเราก็ทำให้ดูแล้ว
ครับ
เอา2แบบมาตัดสินใจกันเอาเอง
เลือกเอานะ
เดี๋ยวเรื่องน้ำเดี๋ยวปลูกเสร็จก็จะรดน้ำให้ดูตัวอย่างอีก
เราน้ำให้ดูตัวอย่างกันอีกนะครับ เพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจดูตัวอย่างนะครับการทำสวนทุเรียนเราทำแบบ จริงจังนะครับจริงจัง เกษตรแปลงสาธิตแปลงนี้เป็นแปลงที่3แล้วนะครับ เพื่อนสมาชิกทุกท่านก็จะได้ดูเป็นแนวทางตัวอย่างนะครับ ในการยกล่องนะครับเดี๋ยวแมคโครขุดแล้วนะครับ ถนนทำเส้นทางเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมีอ้อมออกไปข้างหลังนะครับตอนนี้จะวิ่งเส้นทางเดียวแล้วออกไปข้างหลังพอดี ด้านข้างนะครับมันมีถนนซอยเข้าคอนกรีตอยู่แล้วนะครับเราจะทำถนนเวียนในแปลงนี้เลยนะครับ ก็ป้าตุ้ยแนะนำยังไงดีครับแปลงนี้
ยังไม่แนะนำเนาะให้ดูไปเรื่อยๆติดตามตามคลิปแล้วกันใช่เรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จแล้วก็คำแนะนำมันจะไม่ต้องแนะนำเลยมันจะแนะนำไปในตัวเลยก็งาน
ดูเลยไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ นะครับ
ก็จะเจอป้าตุ้ยทุกครั้งที่มาที่แปลง
ก็กดติดตามเราไว้กดติดตามเราไว้นะครับทุกท่านจะดูแบบนี้นะ ใครอยากทำสวน ดูสนุกสนุกนะครับแบบนี้นะ ปัญหาและอุปสรรคมันมีเสมอนะครับมีเสมอเราต้องแก้ไขกันไปนะครับแล้วก็ช่องทางไหนที่เหมาะกับเรานะครับ แปลงนี้นะครับแปลงนี้ก็เดี๋ยวเราจะดูว่าแผนว่าอาจจะเป็นเครื่องยนต์ เดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับรอดูอีกทีนึงว่าจะเดินเป็นไฟฟ้าหรือเดินเป็นเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวมันก็มาติดตามกันดูนะครับ กับบรรยากาศตรงนี้ที่นี่นะครับ แปลงเกษตรสาธิต สวนทุเรียนแบบ สรุปแล้วเป็นแบบยกฟูกนะครับล่องยาวอย่างนี้นะครับ ล่องยาวอย่างนี้นะครับ ที่ถ้าปลูก คร่าวๆนะครับป้าตุ้ยบอกแล้วเนี่ยถ้าปลูกคร่าวๆนะ10 ไร่ตรงนี้เนี่ยอาจจะได้ถึง250ต้น แต่ถ้าเราปลูกต้นคู่แปลงนี้อาจจะเป็น500แต่คิดว่าน่าจะมากกว่านั้นนะครับอันนี้คือพูดคร่าวๆในพื้นที่กลมๆนะครับในตัวเลขกลมๆเดี๋ยวเราจะคำนวณแล้วอีกทีหนึ่งว่า จะได้เท่าไหร่นะครับจะได้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปวีดีโอนี้นะครับกับบรรยากาศการยกฟูกตอนนี้ยกได้1 2 3กำลังเข้าฟูกที่4นะครับ กำลังเข้าฟูกที่4อ๋อแล้วก็4กับ1 2 3 4 3 4ทำพร้อมกันนะครับไปที่3ไป4อย่างนี้นะครับ ให้ดูบรรยากาศแบบนี้นะครับ เส้นนี้เราตีเรียบร้อยสังเกตไหมครับว่าเส้นเนี่ยเราตีปักชะมงเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าเนี่ยเราตีเรียบร้อย เพื่อกำหนดวัดระยะเรียบร้อย เราวันนี้ทีมป้าตุ้ยและผมและทีมงานมาเอง ตีเส้นกันเองนะครับ ตอนนี้แมคโครก็ มาทำตามแบบแปลนนะครับ นี่ แบบเป๊ะอย่างนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจ ปลูกทุเรียน ดูไลฟ์เราได้ดูคลิปวีดีโอของเราได้นะครับ ผมจะมีการอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ในแปลงนี้เลยนะ แปลงนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวใครที่ชอบในการทุเรียนหรือการจะทำสวนทุเรียนนะครับ ปลูกสไตล์ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ยินดี ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้อยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีนะครับถ้าคุณสนใจกิ่งพันธุ์ทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์ แบบคุณภาพมาได้นะครับ พร้อมกิจกรรมแบบนี้นะครับ ในการทำให้ดู ใครไม่ทำเราทำให้ดูนะครับ ลงทุนทำให้ดูเลยนะครับ กับแปลงสาธิตแปลงนี้จะได้ปลูกทุเรียนกันแบบจริงๆจังๆและสมบูรณ์กันทั่วประเทศ ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้ ดูคลิปนี้ สวัสดีครับ